สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับตัว Anti-Syphon Check Valve หรือ Anti-Syphon Injection Valve นะครับ ตัวนี้เกลียวหนึ่งทับสอง นิ้วนะครับตำแหน่งการติดตั้งนะครับ ก็จาก discharge ของปั๊มนะครับ เข้าไปที่เส้นท่อเนี่ยก็ต้องมีตัว Anti-Syphon Check Valve หรือ Anti-Syphon Injection Valve ตัวนี้นะครับเข้าไปนะครับ จากหัวปั๊มตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมีความพิเศษจาก injection valve ทั่วไปก็คือทำหน้าที่สองอย่างด้วยกันนะครับ เป็น anti-siphon ก็คือป้องกันการกาลักน้ำนะครับ ถ้าใช้กับระบบที่ ไม่ได้จ่ายเข้าท่อนะครับ ก็ป้องกันการกาลักน้ำได้ ถ้าเป็นจ่ายเข้าเส้นท่อนะครับ ก็ทำหน้าที่เป็นเหมือน injection valve นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ นี่คือหน้าที่ของ anti-siphon injection valve นะครับ วัสดุเป็น PP นะครับ เกลียว หนึ่งทับสอง นิ้วครับสำหรับปั๊มเคมีครับ